เอานะครับห้าสี่สามสอง action
ครับผมอยากให้ช่วยแนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับ ผมเจชนาธิป สรงกระสินธิ์นะครับ ก็ชื่อเล่นชื่อเจครับ อยู่สโมสร บี ซี เทโรศาสนาครับ ก็เล่นตำแหน่งกองกลางครับ แล้วก็ตอนนี้ก็ติดทีมชาติด้วยครับ
อ่าเห็นว่าคนไทยเนี่ยตั้งฉายาให้เราว่า messi เจ มันมีที่มายังไงครับ
ที่มาของฉายานี้ก็คือตอนนั้นผมเล่นทีมชาติ ยู สิบเก้า ปีครับ ก็คนดูเยอะตอนนั้นเหมือนเราอยู่สายเกาหลีใต้ ญี่ปุ่น และเหมือนแบบเราสามารถชนะเกาหลีใต้ได้ หนึ่งศูนย์ เสมอญี่ปุ่น ก็ตอนนั้นผมเหมือนแบบ เป็นที่มาที่แบบผมเล่นดีด้วยตอนนั้นผมเล่นปีก ปีกซ้ายปีกขวาแล้วกองเชียร์ ก็เรียกแบบ messi Thailand อะไรเงี้ยครับ แล้วก็นักข่าวอ่ะก็เลยเอาไปแบบลงข่าวกลายเป็นที่มาจนถึงวันเนี้ยครับ
อ๋อครับผมแล้วรู้สึกยังไงครับที่ได้รับฉายานี้ครับ messi เจ
ก็รู้สึกดีใจครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณแฟนบอลทุกท่านนะครับ ขอบคุณสื่อครับ ที่ให้ฉายานี้ผม แต่ผมก็ไม่คิดว่าตัวเองเป็น messi เพราะว่า messi เหมือนแบบเขาค่อนข้างแบบเป็น number one แล้วครับ ตอนเนี้ยเขาเก่ง แต่ผมอาจจะเหมือนแบบเรียนรู้วิธีการเล่นของเขามากกว่า เพื่อพัฒนาตัวเองขึ้นไปครับ
อ๋อครับผมอ่าแล้วทัศนคติของคนไทยอะครับหลายๆคนชอบมองว่านักฟุตบอลไทยสู้นักฟุตบอลต่างชาติไม่ได้ เพราะว่าเราตัวเล็กกว่าทำให้เราเสียเปรียบเรื่องรูปร่างเจคิดยังไงกับเรื่องนี้ครับ
ก็คือ เมื่อก่อนผมโดนดูถูกครับ ซึ่งแบบ คัดที่ไหนเขาไม่เอา แต่พอมาถึงตอนเนี้ยทุกคนยอมรับในฝีเท้าของผม ก็เพราะว่าผมเล่นฟุตบอลตอนสี่ขวบ แล้วผมเหมือนแบบ ซ้อมคุณพ่อครับสองคนซ้อมเก็บเบสิกทักษะให้แน่นเลย ตอนนั้นเหมือนแบบผมตัวเล็กกว่านี้เยอะเลยครับเหมือนตอนเด็กๆ พอโตมาเหมือนแบบ เราสามารถทำให้ทุกคนยอมรับในตัวเราได้ แล้วผมก็ไม่เคยกลัวตัวที่ใหญ่กว่า เหมือนแบบเราเราเล่นด้วยใจครับ พอเราสวมเสื้อทีมชาติแล้วเนี่ย คือเหมือนแบบเราคือความหวังของคนทั้งชาติครับ เราก็เราต้องทำให้เต็มที่ไม่ใช่เราเล่นเพื่อ เสื้อที่อยู่ด้านหลังคือชื่อของเรา แต่เราเล่นเพื่อโลโก้ตรงเป็นธงไตรรงค์ของเราครับ
ผมแล้วเห็นเจตัวเล็กแบบนี้มีส่วนสูงแค่ร้อยห้าสิบแปดเซน เวลาที่เราไปแข่งฟุตบอลแล้วแบบเจอนักฟุตบอลตัวใหญ่ๆคนต่างชาติตัวใหญ่ๆครับเรามีวิธีจัดการหรือแก้ปัญหาอย่างไรครับ
ก็คือก็อย่างที่ผมบอกไปครับ เพราะว่าผมเป็นคนตัวเล็ก แต่ผมเหมือนแบบ เอาจุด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 ด้อยครับ มาเป็นจุดแข็งก็คือผมเก็บเบสิกทักษะให้แน่นเลยครับ เพื่อแบบ มีความคล่องตัวมีทักษะ ถ้าสมมุติตัวใหญ่เข้ามาเราก็หลอกใช่ไหมครับ ก็ทำให้เหมือนแบบ ไม่กลัวที่จะเจอผู้เล่นตัวที่ใหญ่กว่า ก็เหมือนแบบที่ผมทำให้เห็นอยู่ทุกวันนี้ครับ
ครับผมนะครับข้อสุดท้ายครับสุดท้ายนี้ เจอยากจะฝากอะไรถึงคนไทยอีกหลายๆคนไหมครับที่เขาตั้งใจจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งแต่ว่ายังมีอุปสรรคแล้วก็ยังไม่สำเร็จอะครับมีอะไรอยากจะบอกกับพวกเขาไหม
ผมคิดว่าทุกคนอ่ะเกิดมาไม่มีใครสมบูรณ์แบบหรอกครับ เกิดมามีอุปสรรคทุกคนอ่ะอยู่ที่เราจะฝ่าฟันไปได้หรือเปล่า ผมก็กว่าจะมาถึงตรงเนี้ยทำให้ทุกคนยอมรับเนี่ย ก็มันเป็นเรื่องที่ยากมากครับแล้วผมเหมือนแบบต้องซ้อมหนักมาก คนอื่นเลิกซ้อมเราก็ต้องซ้อมต่อ เรามีจุดด้อยตรงไหนเราก็ทำให้จุดนั้นเป็นจุดแข็ง เพื่อให้เหมือนแบบทำให้ทุกคนยอมรับอะครับ ก็มันไม่มีอะไรที่ได้มาง่าย ๆ เราต้องฝ่าฟันอุปสรรคไปให้ได้ครับ ก็ขอให้ทุกท่านและทุกคนน้องๆ หรือไม่ว่าพี่ๆที่กำลังท้ออยู่ครับ คือทุกคนมีความฝันครับ แต่เราจะทำความฝันนั้นได้ คือเราต้องทำทำต้นเหตุให้ให้ดีก่อนนะครับ
ขอบคุณมากครับน้อง
โอเคครับครับขอบคุณมากครับ